ในระหว่างรอชาวบ้านโตเราไปตามหา Happy Ghast กันดีฝ่านะครับผมซึ่งมันก็เพิ่งอัปเดตเข้ามานะสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ อันนี้ผมเพิ่งสร้างแบบมาเลยนะ มาครับอย่างแรกเลยเราต้องไปนรกให้ได้ก่อน ซึ่งเอาจริงเนี่ยผมยังไม่เจอหิมะเลยนะเอาไว้แบบใช้เลี้ยงอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากได้ก่อนอยากได้ตัวของน้องมา เขาเรียกไง มาเพาะก่อน มาเลี้ยงก่อนครับส่วนโตหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะปกติผมเห็นได้คนก็ให้กินแบบ หิมะอย่างเดียวเลยนะ มา อย่างแรกเลยเราต้องตามหาลาวานก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้คือเพิ่งต้นเกมนะผมยังไม่มี pickaxe diamond อะไรทั้งนั้นนะครับผม ที่จะสามารถไปขุดทำประตูนรกได้แต่เราจะทำประตูนรกโดยใช้แค่ถังน้ำนะครับผมมา แบบนะถ้าจะไม่ผิดแถวนี้มีบ่อลาวาอยู่นี่ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยครับจากนั้นก็อย่าลืมไปเก็บ น้ำที่วางไว้ด้วย ทุลักทุเลนิดหน่อย อุ้ยกดผิด นี่นะครับผม โอ้ย หลังจากที่เราสร้างผิดมานะครับก็ลองสร้างใหม่ดูครับอันนี้อาจจะดูแปลกๆเลยนะเพราะว่า ผมสร้างมั่วๆนะครับผมแต่อย่างไรมันก็ใช้ได้นะเข้าไปเลยครับภารกิจก็คือตามหาด้านของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นั่นเองครับมันบินได้นั่นแหละผมจะเอามา เล่น <laughs> แต่ว่าอยากได้ achievement ด้วยไงก็เลยมาทำแบบ survival อาจจะเห็นว่าไม่มี monster นะเพราะว่า เขาเรียกไงอะ ผมเปิดโหมด peaceful ไว้นะครับหรือว่าโหมดปลอดภัยนั่นเองแต่ขออนุญาตเปิดทางด้านของพิกัดแล้วกันนะครับอันนี้จะง่ายนะต่อการแบบ หาทางกลับบ้านนะเดี๋ยวร่วงนะเดี๋ยวมันจะซวยนะผมขออนุญาตแคป นี่ โอเคจะได้จำง่ายๆนะครับ ต่อไปที่เราต้องตามหานั่นคือทางด้านของ biome soul sand นั่นเองนะครับผม ไม่รู้เรียก biome หรือเปล่าแต่มันเป็น ทรายนรกอะทุกคนที่มันจะเดินลำบากลำบากหน่อยนะครับตรงแถวกระดูกมันจะมีทางด้านของตัวนั้นอยู่ มันชื่ออะไรนะ Happy Ghast ใช่ปะแต่ว่า ในรูปร่างตอนเด็กอะเหมือนจะไม่ได้ชื่อ Happy Ghast นะเหมือนกันชื่ออะไรทุกอย่างไดว่ามันแบบแห้งอะ เพราะว่าตัวมันแห้งแล้วมันขาดน้ำนะครับเราต้องตามหาแล้วก็เอากลับไปแช่น้ำที่ โลกนะครับ ผมก็เดินไปเรื่อยๆนะเผื่อเจอ หรือเปล่า ในที่สุดนะครับเราก็ตามหาเจอสักทีนะครับผมเอาจริงก็ไม่ได้หายากอะไรนะมั้ง ผมก็เดินหาอยู่พักหนึ่งจนกระทั่ง ได้ โอ้โหด้านของกระดูกมันเนี่ย เยอะมากเลยนะ แต่ก็นั่นนะครับ จุดเป้าหมายของเราก็คือ นี่ตัวนี้ครับ แบบนี้ปุ๊บ ซึ่ง มันจะปลดล็อกทางด้านของ อานของพี่แกมาให้นะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่กลับนะครับ ผมจะ หาอีกนะครับ ผมจะหาให้หมดแหละ ว่าแบบอย่างน้อยต้องได้แบบสักกี่ตัวดีนะทุกคน คิดว่าสักกี่ตัวดี เอาจริงผมอยากได้สัก10ตัวอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ก็ตามหาไปเรื่อยๆครับผมตามกระดูกนี่แหละ ในไบโอมโซแซนนั่นเอง แหม อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะขออนุญาต ตัดไปตอนที่ตามหาเสร็จแล้วแล้วกันนะครับผม ตอนแรกใจผมหายแล้วนะแบบเฮ้ยน้องหายไปไหนน้องตกลาวาไปหรือเปล่า โหโชคดีที่ยังอยู่บนบล็อกที่เราต่อทำทางมานะผมโอ้โหใจหาย ไม่งั้นต้องหาใหม่นะครับนี่ขนาดหามาแล้วผมยังได้แค่2ตัวนะครับถ้าไปหาอีกไม่รู้จะได้อีกหรือเปล่านะโอ้โห มากับดวงแม่ตุยหน้าเนเธอร์หน้าประตูโอ้ my god โชคดีนะครับผมที่น้องยังไม่ตกลาวานะมา เริ่มการเลี้ยงกันเลยครับเอาจริงก็ไม่มีอะไรมากนะเอาน้องมาตั้งแบบนี้แล้วก็ทำการไปตักน้ำมานะครับ แล้วก็วางน้ำใส่ตัวน้องครับถ้าขึ้นแบบเขียวๆ feel แบบปลูกพืชใช่ไหมครับก็รอน้องเดียวเลย เนี่ยตอนนี้คือ รอครับผม รอเดียวเลย อีกพักแหละ ในที่สุดก็เกิดออกมาแล้วนะครับสำหรับ Happy Ghast นะครับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของเราแต่ว่า เราต้องรอให้พี่แกโตก่อนนะ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอาหารเนี่ยใช้หิมะแต่ ผมยังไม่มีนะครับเพราะว่าเพิ่งสร้างแมปมานะเพราะฉะนั้นก็คงต้องปล่อยให้โตตามธรรมชาตินะครับอาจต้องใช้เวลานิดหน่อย เอาจริงก็น่าจะนานแหละนั่นแหละ โอ้ยขออนุญาตข้ามไปตอนโตเลยแล้วกันอีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้เราจะมีสัตว์เลี้ยงใช้แล้ว เห็นอะไรกันไหมครับตอนแรกผมคิดว่าแบบต้องใช้เวลานานมากเลยนะเอาจริงก็ พอสมควรนะครับแต่ในที่สุด ใส่อานแล้วนั่งเลยครับจังหวะนี้ ขึ้นไปเลย บิน ไม่สนเชือกนะครับไม่เก็บเชือกด้วยเรา ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เท่จัด ถ้าเรากดออกนะครับก็จะ อุ๊ย ยืนอยู่บนนี้นะโอ้โหโคตรดีนะครับอุ๊ย จะประมาณนี้ครับสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับผม แหมแต่ว่าผมแนะนำให้นั่งแล้วพาพี่แกลงไปด้วยนะครับเพราะว่าลองถ้าสมมติว่า เรากระโดดลงไปเนี่ย อาจจะขึ้นยากนิดหน่อยนะ <laughs> นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เสร็จโจนี่แบบนี้ครับ